เมืองพวกนี้เราจะมองดูที่ว่าเมืองที่อยู่ตรงมุมตรงนี้ที่เรียกว่าเมืองอินบุรีเนี่ยผมตั้งชื่อเองนะ เพราะว่าอยู่ที่อำเภออินบุรีนะแต่เมืองอินบุรีเป็นเมืองโบราณนะไม่มีใครพูดถึงเลยที่ กรมพระยาดำรงเสด็จไปตามหาแล้วหาไม่เจอ ผมก็ว่านี่เมืองนี้น่าจะเป็นเมืองอินบุรีนะ ตามที่ประวัติศาสตร์เขาเขียนไว้อะ แต่ว่าในเมืองในสภาพปัจจุบันเขาเรียกเมือง คลองเมืองคูคลองโทษทีเอ่อเมืองคูเมืองนะเรียกเมืองนี่ครับกำแพงเมืองคูเมืองอยู่แค่นี้ รอบๆบริเวณนี้นี่สีดำๆมันนะ คือคลอง สามร้อยกว่าคลองอ่ะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนถามว่าเวนิสที่ว่ามีเมืองเวนิสเป็นคลองอ่ะ อันนี้มากกว่าใหญ่กว่าการเกิดธรรมชาติคล้ายกัน อันนี้เกิดย้อนหลังขึ้นไปไม่ต่ำกว่า สามพัน ปี นี่เป็นสิ่งที่จะต้องมานั่งพูดถึงว่ามันระหว่างที่เกิดเมืองตัวนี้เนี่ยชายฝั่งตัวนี้มันอยู่ที่ไหน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วบริเวณตรงนี้เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้จู่ๆวิ่งมาถึงลพบุรีแล้วมาลงล่างปัจจุบันน้ำเจ้าพระยาวิ่งอยู่อย่างด้านนี้ไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรขวาง ธรรมชาติไปทั้งหมด ถ้ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทำไมมันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ ถ้ามันเกิดคนทำขึ้นมันเกิดเมื่อไหร่มันเป็นอย่างไรมันเป็นเรื่องของการพัฒนาการของเมืองที่มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ในที่ราชพยาอย่างยิ่ง ผมเชื่อว่าทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้เริ่มศึกษาพรุ่งนี้ตายไปก็ยังตอบไม่หมด นั่นจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องไปถึงลูกหลานได้อย่างสบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นนะครับว่า เราจะต้องมองไปอีกตั้งไกลเฉพาะที่บุรีจันเสนเนี่ยพูดกันมาดีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับแม่ลากาล้อมในสภาพแวดล้อมเนี่ยคลองบึงแม่ลาที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นแห่งแรกที่มีการให้สัมปทานในการจับปลา ต้องเสียภาษีให้กับรัฐเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะอยู่ที่นี่อยู่ข้างใต้และสภาพแวดล้อมบริเวณตรงนี้เป็นอย่างไรทีนี้เคยออกชายฝั่งทะเล ตรงนี้หรือเปล่า บริเวณเจ้าพระยาเกิดขึ้น ก่อนหรือหลังเมืองตัวนี้ ถ้าเราบอกตรงๆแล้วในแง่ธรณีวิทยาบอกแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดหลัง จากเมืองพวกนี้ทิ้งร้างแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมานี่แม่น้ำเจ้าพระยาเกิดเมื่อไหร่นักธรณีต้องมานั่งพูดถึงนักโบราณคดีต้องมาโต้กันอย่างสนุกสนานซึ่งผมเชื่อว่าภายในไม่เกินสามปีข้างหน้าเราคงได้มีคนมา present ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นอย่างไรเมืองมันเป็นอย่างไรเมืองอินบุรีเป็นอย่างไรผมคิดว่าคงจะมีแต่ก็บอกเอาเงินไปลงอู่ทองก่อนก็แล้วกันแต่เมืองที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยอันนี้ไม่สนใจ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นนะครับ ไม่ไปรายละเอียดละเราจะไปเมืองจันเสนมีพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซึ่งจันเสนอยู่ที่นี่จริงเนี่ยมีคลองหนุมานเข้าไป มีบาลายมีอะไรต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงของเนี่ย เมืองเทพพนม เมืองพนมชิงที่มีคูคลองอยู่ใกล้มันจะต้องบอกเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งทะเลที่ก่อนสมัยทวารวดี ก่อนพุทธกาลน่ะอยู่ที่ไหน ก่อนที่มีการค้าขายกันอยู่ที่ไหน แล้วเมื่อมีการค้าขายมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างไรจะมาถึงสภาพในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องฝากทิ้งไว้ว่าต้องศึกษากันอีกมหาศาล ต้องศึกษากันอีกไกล อันนี้ที่เรียกปากแม่น้ำบาง แม่น้ำป่าสัก อันนี้เป็นเดลต้าป่าสักนะครับ ชายฝั่งทะเลเนี่ยเคยน้ำเคยไหลออกมานะครับ แล้วก็สร้างเมืองอู่ทองที่ตรงนี้ มีเมืองที่ตรงนี้ มีเมืองที่ตรงนี้ เมืองอยุธยา มันมีความสำคัญกับการเกิดของอยุธยา และมีความสำคัญในอยุธยาในเมืองชายฝั่งที่น้ำทะเลถึงลพบุรีนี่เกี่ยวข้องกันอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราสามารถที่จะศึกษาต่อไปได้ อันนี้คือส่วนที่เราทดลองจำลองว่าน้ำมันท่วมนะ เข้าไปเห็นแผ่นดินเมือง ไอ้เมืองพวกนี้ฉลาด สร้างอยู่เหนือบริเวณนี้ทั้งหมด นะในอดีต ซึ่งมันมีความหมายสำคัญมากๆ เพราะในอดีตนั้นน่ะ ถ้าขืนไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ทางนี้ตายแน่ๆ เราก็เลยไปอยู่ข้างบนกัน อะไรทำนองพวกนี้เราก็ยังไม่รู้สภาพแวดล้อม จึงคิดว่าเมืองต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวบอกเรา และให้เห็นว่าพระนครศรีอยุธยาเกิดอย่างไร เมืองตัวนี้เกิดขึ้นมาอย่างไร เมืองตัวนี้ลพบุรีอยู่ที่นี่ อันนี้คันดินออกมาทางด้านนี้ แล้วมีขุดน้ำขวางร่องน้ำทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันไม่ใช่เกิดธรรมชาติแน่ๆ เพราะนั้นคนทำขึ้น ถ้าทำขึ้นทำอย่างไร ทำเมื่อไหร่ เมืองตัวนี้มีความสำคัญอย่างไร มันถึงได้มาโยงตรงกันข้าม ไอ้ร่องตัวนี้ เราเรียกว่านี้ว่าลุ่มจันเสน แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่บริเวณแถบนี้ อินบุรีอยู่ที่นี่ งั้นบริเวณแถบนี้ก็เคยก็อยู่ในที่ลุ่มต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเป็นบกหมดแล้วครับ ลพบุรีก็เช่นเดียวกันนะ เราพูดเมื่อกี้แล้วแทบเป็นแทบตายแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่อยู่ตรงนี้ตรงกลางเมือง มีรูปแบบที่เป็นคูเมืองกำแพงเมืองเนี่ย เปลี่ยนจากรูปรีเนี่ยก็มาเป็นเส้นตรง แล้วถ้ามาเป็นมุมเหลี่ยม พัฒนาการของการขยายเมืองออกไปเรื่อยๆ เหมือนจากเดิมที่เป็นคลองมาเป็นถนนนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกเราได้นะครับ พัฒนาการลพบุรีไม่ใช่เล็กใหญ่มาก แต่ว่า รู้เรื่องลพบุรีน้อยมาก ครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เห็น อันนี้ก็เป็นเมืองคูคลอง ถูกเป็นวงกลม มีทางออกทะเลชัดเจน เมืองรูปแบบที่ขยายออกมาทีหลังก็ไม่เหมือนของเก่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เรายังไม่รู้เรื่องทั้งสิ้น แต่เป็นหลักฐานที่เราจะชี้ให้เห็นถึงว่า ทั้งหมดเนี่ยที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ เมืองดงละครที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จไปอธิบายให้ พว ทหาร นักเรียนในร้อยทหารศึกษาทางด้านนี้อยู่แล้วก็มีการอนุรักษ์กันต่อเนื่องมานี่นครนายกอยู่ที่นี่ แม่น้ำนครนายกอยู่ทางด้านนี้นี่เป็นเกาะหรือเปล่า ถ้าเป็นเกาะเริ่มเป็นอย่างไรต่างๆยังไม่รู้เรื่องนะครับผมจะไม่ไปดีเทลพวกนี้ทั้งหมดนะครับเป็นแต่เพียงไล่เข้าไปเห็นว่าเมือง ศรีมโหสถ เราเห็นร่องรอยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับที่เห็นชัดเจนว่าน้ำท่วมขึ้นมาในบริเวณแถบนี้มันมีคลองมีอะไรต่างๆโครงสร้างต่างๆที่สร้างขึ้นที่เราพบตัวนี้มันอยู่ขอบชายฝั่งทั้งสิ้น ที่เขาพบเรื่องราวของชุมชนนะตามเกาะต่างๆพวกนี้เล็กๆเล็กๆพวกนี้เจอเยอะแยะไปหมดแต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมก็ขุด ขายกันบ้างอะไรกันบ้างผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราคงจะต้องมีเรื่องที่คุยกัน อีกเยอะ เมืองศรีมโหสถอยู่ที่นี่เดิมทีเดียวเจริญมันอยู่ที่นี่หรือเปล่ามันมีร่องรอยของคันกั้นน้ำกันอะไรต่างๆอยู่แถวนี้หรือเปล่าซึ่งเราก็ยังไม่มีการศึกษาอะไรนอกจากว่าดึงออกมาให้เป็นประเด็นสำหรับในการศึกษาในอนาคตงั้นการศึกษาเรื่องชายฝั่งธรณีวิทยาก็คงจะพูดเรื่องชายฝั่งแต่ทางด้านโบราณคดีนั้น จะ เป็นตัวสำคัญที่บอกเล่าถึงภูมิปัญญาในการตั้งถิ่นฐานการตั้งเรื่อยขึ้นไปทั้งหมด นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่เราจะชี้ให้เห็นว่า เรื่องการศึกษาพวกนี้โดยอาศัยข้อมูลจากอันนี้ก็เหมือนกันนะเมืองพนัสแทบจะไม่มีเหลือแล้วปัจจุบันนี้เอาภาพเก่ามาให้ดูเป็นที่เลี้ยงไก่อย่างใหญ่โตมโหฬารทั้งที่ไปพูดกับเขาตั้งนานให้เขาเข้าใจเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเมืองสำคัญ พูดกันตรงๆก็คือว่าไม่ต้องห่วงอะไรประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองกำแพงเมืองคูเมืองให้เป็นของรัฐ งั้นใครไปออกโฉนดที่ดินอะไรบริเวณแถบนี้เนี่ย ออกไม่ได้ ที่ดินบริเวณกำแพงเมืองคูเมืองเป็นของรัฐทั้งหมดครับอันนี้ก็จะมีร่องรอยคงจะต้องอยู่ในอนาคตได้แต่ หลักฐานที่อยู่ใต้ดินในบริเวณแถบนี้เนี่ยชัดเจนว่าคงต้องมีคนอยู่มาสมัยแต่อดีตเนี่ย ข้างใต้มีอะไรบ้างยังไม่มีการขุดสำรวจไม่มีการคุ้มครองไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงว่าใครขุดขึ้นมาเป็นของรัฐเจอก็ไปจับเอาอะไรทำนองนี้มันไม่ได้มีนโยบายอะไรที่ออกมาให้มีการอนุรักษ์มีการจะให้เกิดประโยชน์ได้ในอนาคตเพราะนั้นมีกรมอะไรกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวโอ้จะให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางให้มีการท่องเที่ยวระดับโลก แต่สิ่งเหล่านี้มองข้ามหมดบอกตรงๆที่ผมพูดได้มองข้ามหมดเลยเพราะว่าผมไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานแทบจะทุกหน่วยงาน สิ่งที่ตอบออกมาคือไม่มีเงินไม่รู้จะทำอะไรไม่ไม่ไม่ไปทั้งหมดจนเราบอกว่าคุณไม่แต่ผมทำแล้วผมก็ทำเองทั้งปัจจุบัน นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ไปนะครับผมจะสรุปชายฝั่งตัวนี้ให้ง่ายๆว่า เราเห็น ก่อนพุทธกาล เราเห็นตัวนี้ นะครับที่มีอินบุรีอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่เดิมนะเนี่ยพอต่อมาเรามาพบลพบุรีชายฝั่งมาอยู่ตรงนี้อันนี้ก็แทบยืนยันนะครับทุกคน ต่อมาเราก็พบไอ้ตรงนี้ถ้าหากเป็นเมืองอยู่นี่บริเวณแถวนี้อยู่ชวากทะเลที่คุณสุจิตก็บอกว่าโคลนตมทะเลโคลนตมอยุธยาก็ต้องอยู่ทะเลทะเลใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นเป็นแผ่นดินเมื่อไหร่เราชับชายฝั่งทะเลมาที่นี่มาที่นี่ เป็นที่ตั้งของอยุธยาอยู่ตรงนี้ เราเริ่มมองเห็นในบางเรื่องในบางละเอียดแต่ยังละเอียดไปไม่พอที่เราจะศึกษาในเรื่องพวกนี้และถ้าต้องการศึกษาในเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ต้องทุ่มเทกันอย่างชนิดที่เรียกว่า แค่สิบกว่าคนที่มานั่งทำงานกันนักโบราณคดีแต่เนี่ยไม่พองบประมาณที่ทำเนี่ยคุณเชื่อไหม หรือมันแค่ สองล้านบาท ต้องใช้คำว่าทุเรศ นะทุเรศมากๆอย่ามาคุยเลยว่าอยากจะพัฒนาประเทศอยากทำอย่างนี้แค่นี้เนี่ยเป็นไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะไม่ต้องด่ากันนะเขาบอกว่าเหลวไหล ไม่มีวิสัยทัศน์ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของรัฐบาลชุดไหนนะเขาบอกคนไทย ขาดวิสัยทัศน์ หรือสิ่งพวกนี้นี่เราจะเป็นตัวอย่างที่ไล่เข้ามาให้เห็นนะครับว่ามันมาที่ปัจจุบัน แต่ทะเลมันเปลี่ยนแล้วก็มีร่องรอยที่เราไปได้ไกลที่เราจะศึกษาได้แล้วสรุปลงไปพอถึงบอกคุณสุวรรณบอกคุณสุวรรณที่คงจะหมดเวลาพอดีใช่ไหมครับ คุณสุจิตพูดหมดแล้วเมื่อเช้านี้ ว่ามันเป็นแผ่นดินคาบสมุทร ที่เขาบอกสุวรรณภูมินี่ที่สำคัญนอกจากเป็นเมืองท่าค้าขาย มีวัฒนธรรมที่ต่อเนื่องคือความเป็นพุทธศาสนาอีกอันหนึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญนั้นสามแห่งที่บอกเป็นสุวรรณภูมิหรือคนอื่นจะเป็นสุวรรณภูมิสิงคโปร์ก็เป็นสุวรรณภูมิได้ถ้าเราบอกว่านั่นคือความเจริญที่อยู่บนส่วนของแผ่นดินคาบสมุทรคือตัวนี้ ถ้าพูดไปถึงว่าทวีปอะไรทั้งหมดด้วยอะไรทั้งหมดไปรวมไปทั้งเกาะก็ช่างเถอะแต่เราบอกสุวรรณภูมิอย่างน้อยที่สุด เราอยู่ที่นี่ อยู่ตรงกลางของประเทศ แล้วก็มีการสื่อสาร คมนาคมไปประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมากมายก่ายกองทั้งทางบกทั้งทางทะเลเดี๋ยวนี้เป็นอากาศแล้ว แทบจะไม่ต้องพูด กรุงเทพคือ สุวรรณภูมิไปแล้ว เป็นชื่อพระราชทานให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติไปแล้วหรือยังไม่ทราบแต่สำหรับผมน่ะภูมิใจที่สุดแล้วว่ายังมี ผู้ที่เห็นความ เป็นแผ่นดิน ความสำคัญของชีวิตของคนและความก้าวหน้าในอนาคตซึ่งผมก็เชื่อว่า ไทย คงเป็นศูนย์กลางได้ในอนาคต แทบจะยังไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ จู่ๆก็ประกาศจะสร้างท่าเรือ ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่ตรงทวาย ขยายตรงนี้ก็จะเห็นปากมังกรชัด ผมเรียกว่ามังกร แม่น้ำโขงอยู่นี่ ผมก็บอกปากโขง ผมก็บอกเส้นทางข้ามคาบสมุทรจากปากโขงสู่ปากมังกรนั้นน่ะ มันกำลังจะเป็นจริง กรุงเทพที่มีปัญหาน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลา มันกำลังจะ ถูกแก้ไข มันจะเปลี่ยนแปลงไป จะโดยใช้ความรู้ทางการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งทะเลบ้างหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่า เมืองนี้ ปราสาทเมืองสิงห์ใครไม่รู้จักก็ไปรู้จักซะ สร้างอยู่ตรงแม่น้ำตรงจุดจุดนี้ แปลกไหมครับ ถ้าดูรูปร่างตรงนี้ นี่คือปราสาทเมืองสิงห์ในอดีต ต่อมาขยายเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตัวปราสาทเมืองสิงห์เคยตั้งอยู่บนคันดินที่ตรงนี้ กำแพงเมืองคูเมือง กลายเป็นศูนย์กลางเมืองที่ขยายใหญ่ขึ้นใหม่ที่เจ็ด ถ้าเราบอกว่าที่นี่มันมีคนอยู่ที่นี่ก่อน แล้วก็สร้างเมืองแล้วขยายเป็นเมืองใหญ่ และปัจจุบันนี้เขากำลังจะผ่านเมืองนี้เข้าไปสู่ท่าเรือตรงนี้อีกแล้ว ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคนเมื่อ สามพัน ปีเขาเลือกเป็นที่ตั้ง ออก อันดามันที่ทวายก็ได้ ออกไปที่มันเดเลก็ได้ ขึ้นไปทางด้านนี้ ไม่ใช่ออกไปที่พอตมะก็ได้ ทุกอย่างมันกลับมาที่เดิม เป็นแต่เพียงว่าและให้คนหน้าอย่างเราเราที่คนบอกว่าเป็นคนไทย รู้คุณค่าของแผ่นดินไทยหรือเปล่า พร้อมที่จะก้าวไปสู่อาเซียนที่เราจะพูดถึงกันหรือเปล่า ถ้าอย่างพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมา คุณก็ บอกตัวเองว่าเธอทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสถาบัน